สวัสดีครับ
เมื่อวานที่ผมโทรมาครับ
ได้ได้นะ honda mobilio เราออกเลย เป็นไงฮะอาการตอนนี้
ก็เมื่อวานไปเข้าศูนย์เขาบอกมีเศษสายพานนะครับ
อ๋อถ่ายน้ำมันเกียร์เจอเศษเหล็กเศษสายพานใช่ไหมครับ ได้ได้ก็เดี๋ยวจะเข้ามาจอดรอช่วงนี้ครับ ครับ
เอาที่สะดวกครับ
เปลี่ยนสายพาน CVT นะครับ honda mobilio นะครับ พาลูกค้าไป เปลี่ยนสายพานถ่ายน้ำมันเกียร์พบเศษเหล็กเศษสายพาน อันนี้เรียกมา280,000โอ้มาเยอะอยู่นะ มากันแล้วนะ เช้านี้หนึ่งคันนะครับ เปลี่ยนสายพาน CVT รอรับได้เลยนะครับ honda mobilio นะครับ วีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ 0809314252 ครับ มาแต่เช้าเลยนะฮะนัดไว้เมื่อวานมาเช้าๆนะครับ วันเดียวเสร็จนะวันเดียวเสร็จ ไม่น่าจะถึงวันนะครับ มาเช้าแบบนี้ ครึ่งวันก็เสร็จแล้วมั้ง วีระคาร์เซอร์วิส จัดการดูแลให้นะครับ เปลี่ยนสายพาน CVT นะครับ รอรับได้เลยนะครับ